มาถึงวันนี้ค่ะพี่เจินหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในในในชีวิตของพี่
ค่ะ
พี่เจอแต่เรื่องใหญ่ทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะคะ
อือฮึ
แต่เรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งอะคิดถึงคนที่เป็นคนที่ใช้เสียงเหมือนกันทุกคน
ค่ะอืม
วันหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วไม่มีเสียงออกจากคอเลย
อืม
ตอนนั้นอยู่อเมริกาก็ไป
ค่ะ
ค่ะ
โชว์ตัวที่ เอ่อ ชิคาโก เสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนเป็นนักร้อง
ค่ะ
เขารับงานในคาสิโนที่ชิคาโก
อืม
เขาบอกว่า "เออ นี่แกร้องเสร็จแล้วแกมาช่วยฉันหน่อยสิ
อืม
" ด้วยความรักเพื่อน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไป นี้คาสิโนในชิคาโกสมัยนั้นเนี่ย ควันบุหรี่คือแบบเยอะมาก เป็นสถานที่เดียวที่อนุญาตให้สูบบุหรี่ได้คือคาสิโน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ในนั้นทุกคนสูบหมด
อืม
เปิดประตูเข้าไปก็คือแทบผงาดอะ
อืม
เออมีแต่ควันบุหรี่
อืม
กลิ่นบุหรี่ ก็ไปช่วยร้อง
อืม
แล้วเราก็ร้องแต่เพลงที่มันยาก ๆ เพลงที่ใช้เสียงเยอะ ๆ พลังเยอะ ๆ
ค่ะ
พอเราใช้พลังเยอะเราก็จะดูดควันเข้าไปเยอะ
อืม
ค่ะ
อา ดูดควันเข้าไปเยอะ ทีนี้วันรุ่งขึ้นไอค่ะ
ค่ะ
ไอแบบ non-stop เลยไอแบบไม่หยุด
อืม
ไปหาหมอ
ค่ะ
อืม
หมอก็บอกว่า "คุณแพ้อากาศ
อืม
" ก็ให้ยามากิน
อืม ค่ะ
เดือนแรกก็ไม่หาย
ค่ะ
ค่ะ
เดือนแรกคือเริ่มพูดไม่ได้แล้ว เดือนที่สอง
อืม
ไม่ได้เลย
ค่ะ
คือเสียงมันไม่ออก เงี้ยเหรอคะพี่เจิน
ไม่มีเสียงพูดเลย
อืม
ค่ะ
จะกินอะไรก็ใช้เขียนเอา
อืม
อา
อืม
พูดไม่ได้ประมาณ หก เดือนมั้ง
ค่ะ
อืม
หก เดือน พอเดือนที่ เจ็ด เริ่มพูดได้ แต่พูดได้กระท่อนกระแท่น
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ประโยคเว้นประโยค อะไรเงี้ยคำเป็นคำเงี้ย
ค่ะ
ก็คือเออ
อืม
อาชีพนี้เราหมดแล้ว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องเป็นนักร้องแล้ว อืม
อืม
ก็
แล้วตอนนั้นทำยังไงคะ คิดยังไงกับตัวเอง?
ทำยังไงก็คิดว่า เออ เดี๋ยวสิ้นปีเนี้ยเราจะกลับแล้วนะเออ
อืม
ค่ะ
เราจะกลับเมืองไทยแล้ว แต่ปรากฏว่ามันมีงานงานหนึ่งที่ปีนั้นเนี่ย เรา เราจองกันเป็นปี ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เรา cancel ไม่ได้
อืม
มี cancel ไม่ได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งงานเดียวอะ
อืม
ค่ะ
ก็โทรไปบอก เอ่อ เจ้าภาพบอกว่า เนี่ย เอ่อ เจินเจินป่วยเสียงไม่มี เนี่ยฟังเสียงพูด อ๋อ พี่ก็รู้ใช่ไหมคะ บอกพี่รู้แต่ว่าอีกตั้ง สี่ เดือนน่ะ พี่ว่าหนูหายนะ
อื
อ๋อ
ม
เพราะฉะนั้นพี่ไม่ cancel อ้าว
อืม
เราก็ ก็ใจก็ยังดีแค่ว่าเออ
ค่ะ
น่าจะหายเออ
อืม
น่าจะหาย
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่หาย
อืม
ไปถึงงาน แล้วเป็นงานใหญ่มาก
อืม
เป็นงาน
<chuckles>
เป็นงานประชุมนะคะ เป็นงานประชุมของนักธุรกิจจีนทั่วอเมริกา
ค่ะ
อืม
เขามาจัดที่
แอตแลนตา
อาอ๋อ
แอตแลนตาว้ายเก่ง
จ้ะโอ๊ย เก่งมาก ก๊อต
ว้าย
ไม่
จิเก่งม
เก่งเก่ง
ไม่แล้วโอลิมปิก
าก
เก่งเก่ง
แอตแลนตาคือเก่าม
แอตแลนตาเก่า
เอ
ากนาน
มากโอเค
อ
มากเกิด
นั่นแหละ
ๆได้จ้ะ
ไม่ทัน
เก่ง
เออ น่ะ
มาก ๆค่ะ
อืม
ก็จัดที่แอตแลนตา แล้วงานเนี้ย เราก็คิดว่า คือปกติเวลาพี่ไปงาน งานใหญ่ ๆ ของ ของต่างชาติ อย่างเช่น
อืม
งานเวียดนาม
ค่ะ
ค่ะ
งานลาว งานกัมพูชา หรืองานคน งานอื่น ๆ เนี่ย
อืม
ก็จะมีนักร้องประจำชาติเขานี่ประมาณ เจ็ดแปด คนอยู่
อืม
ค่ะๆ
แล้ว ซึ่งเราคิดว่า เออ ฉันร้องไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
เราไม่เอาค่าตัว
อืม
เราก็บอกว่า เนี่ย ตัวฉันมาแล้ว ฉันร้องไม่ได้จริง ๆ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ไปถึงโบรชัวร์นักร้องมีคนเดียวค่ะ
อ้าว
อ้าว
คือแบบว่า
<laughs> ก็คือเราเป็นดาว
แล้ว
มีคนเดียว
มีคนเดียวอืม
ทำยังไงอะพี่เจิน
ทำยังไงล่ะ คือแบบว่ามันเหงื่อแตกออกซิกๆที่มือเลยนะ
อืม
ขนาดหน้าหนาวหิมะตกนะ
อืม
คือเครียดมากจะทำยังไงดี
ค่ะ
ทำยังไงดี ออกเดินไปนอกนอกหอ
ค่ะ
ค่ะ
เดินใส่ชุดราตรีไม่ใส่เสื้อกันหนาวด้วยไม่ใส่เสื้อโค้ท
อืม
ค่ะ
ไปยืนกลางหิมะ
ค่ะ
แล้วก็พนมมืออธิษฐานจิต
อืม
อุ๊ย สายมูช่วยได้ถึง Atlanta เลย
อืม
<laughs>
<laughs> อธิษฐานจิตบอกว่าขอบุญทั้งหมดที่ลูกทำมาตั้งแต่ปฐมชาติปฐมกัปตั้งแต่ปัจจุบันวันนี้จนจนถึงวินาที
อืม
อ๋อ
นี้
ค่ะ
ค่ะ
ขอจะมารวมตัวกันนะคะ แล้วส่งผลบันดาลให้ลูกทำงานวันนี้ร้องเพลงนี้ก็สำเร็จล่วงไปด้วยดี
อืม อืม
ขอให้มีอะไรผิดพลาด
ค่ะ
ค่ะ
ก็เดินกลับเข้ามา เดินกลับเข้ามาพิธีกร พิธีกรเนี่ยเป็นเอ่อเจ้าหน้าที่ของเอ่อ ซี เอ็น เอ็น ด้วยนะ
ค่ะ ๆ
อืม
เป็นนักข่าว C เอ่อเป็นผู้ประกาศ
ค่ะ
ซี เอ็นเอ็น
เสียเลยค่ะ
อืม ๆ
ขึ้นประกาศอย่างดีมากเลย นักร้องคนนี้มาจากเมืองไทยร้องดีมากร้องได้หลายภาษา เธอเก่งมาก เธอมีพลังเสียงอย่างนี้เราโอ๊ยตายแล้วฉัน
ตายแล้ว ๆกดดันมากอะ
ยิ่งกดดันเข้าไปอีกอืม
ยิ่งกดดันเข้าไปอีกทำไงดีทำไงดีคราวนี้ถึงเวลาแล้วไม่ขึ้นไม่ได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไม่ขึ้นคืองานล่มตายเลย
อืม
จะทำยังไงมันร้องไม่ได้อ่ะ
อืม
เขียนเพลงไปให้ดนตรีทั้งหมดสิบเพลง เ
ค่ะ
ค่ะ
พลงจีนทั้งหมด
อืม
และเพลงแรกที่เขียนไปเนี่ยเป็นเพลงเอ่อช้าๆชื่อเพลงนี้เยี่ยเหลียงใต้เออเยี่ยเหลียงใต้
อืม อืม
อืม
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นดลใจไปเดินขึ้นไปปุ๊บบอกน้องตรีขอเปลี่ยนเพลงได้ไหมคะ ขอเป็นเหมยหัว
อื
อ๋อ
เออ
ม
ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นถึงได้รู้ว่าเวลาเสียงไม่มีให้ร้องเพลงเสียงสูงๆมากๆเพื่อการเปิดกระบังลม
อ๋อ เหรอคะ
อ๋อ
เออเป็นเป็นการเรียนรู้ครั้งแรก
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็บอกว่าเป็นเหมยหัวนะคะ แล้วก็ประกาศพูดออกมาบอกว่าเสียงก็แหบมากเลยนะ บอกว่า
อืม
ค่ะ
เออฉันดีใจที่มาร้องเพลงในงานในวันอันมีเกียรติวันนี้นะ แต่ฉันอยากจะบอกว่าฉันไม่สบาย ไม่รู้ว่าจะร้องได้ดีขนาดไหน
อืม
ก็ให้อภัยฉันด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ ดนตรีขึ้น
เหงื่อแตกซิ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 กเหงื่อดนตรีขึ้น
อืม
เหมยหัว ร้องจนจบสิบสองเพลง แล้วก็รู้จนสิบเพลง แล้วก็รู้ตัวเองว่าร้องไม่ดีเลย
อืม
เสียงไหลเสียงเสียงเทเสียงก็คือไม่ได้เลยเสียงคือไม่ได้เลยแต่ลงมาคนจีนมาจับมือ
ค่ะ
คุณร้องดีมาก
อืม
คืออะไร
อืม
อา
บุญใช่ไหม
ค่ะเออ
อืม
ๆ
บุญใช่ไหมคะ บุญมา
ค่ะ
ค่ะเออ
ช่วยใช่ไหม
ๆ
ๆ ๆ ๆ
ค่ะ
อืม
ๆโอ้ แล้วตัก จากวันนั้นเสียงมันก็จะมา
ไม่มา คือลงมาลงมาข้างเวทีปุ๊บพูดไม่ได้แล้ว แล้วเจ้าภาพบอกเออลูกค้าบอกว่าขอให้ร้องอีกต่ออีกห้าเพลง
โอ้โฮ ขอไว้แค่ สิบ เพลงค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ขอเจ้าภาพ ขอ ขอบุญไว้แค่สิบ
เออขอบุญไว้ สิบ
เออ
เพลง
เพลงค่ะ โควตา
เออก็
อืม
หมด
เลยบอกเจ้าภาพบอกพี่ฟังเสียงหนู
อืม
หนูพูดยังไม่ได้เลย
อืม
ไม่ได้แล้วยังไงก็ไม่ได้แล้ว
อืม
ขอขอโทษขอโทษ
ค่ะ แสดงว่าขึ้นเวทีร้องได้เฉพาะช่วงนั้นลงมาเป็นเหมือนเดิม
ช่วงนั้นลงมาหนักกว่าเดิม
อืม
แล้วเสียงมันมาเมื่อไหร่คะพี่เจิน ที่จะกลับมาสามารถใช้เสียงได้ตามปกติ
ไม่มาเลยจนกระทั่งครบปี
อืม
ครบปีก็เลยตัดสินใจกลับเมืองไทย
ค่ะ
ค่ะ
กลับเมืองไทยเสร็จ ขึ้นเครื่องบินนะเครื่องบิน แต่งตัวโทรมมาก
อืม
หน้าก็ไม่แต่งใส่ชุดกางเกงวอร์มเสื้อวอร์ม
อืม ค่ะ
เอ่อสจวตมาทัก คุณแม่ ว้ายทำไมจำฉันได้
เออ
ไม่ว่าจะอยู่เวอร์ชันไหน
ไม่เพราะ
เออ
ลูก ๆ จำได้
เพราะเราไม่ไม่มาเมืองไทยสิบ
อืม
ค่ะๆ
กว่าปีแล้วใช่ไหม
ค่ะอืม
ค่ะ ๆ
เขาไม่น่าจะจำเราได้
อืม
บอกคุณแม่คุณแม่เป็นไอดอลหนูหนูชอบเพลงต้องสู้มากเลย
อืม
คือใจก็ฟูขึ้นมานิดหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เออยังมีคนจำเราได้เนาะ
อืม
ค่ะ ๆ
พอลงเครื่องตอนลงเครื่องก็จะมีสจ๊วตกับแอร์โฮสเตสยืนหน้าสองประตูสสวัสดีใช่ไหม
ค่ะ อืม
ค่ะ
สองคนนั้นร้องเพลงต้องสู้ต้องสู้
อ๋อ
โอ๊ย น่ารักจังเลยอะ
พอลงมาถึงสนามบินใจมันฟู
อืม
อยู่ๆก็ต้องสู้ต้องสู้ไว้ทอยร้องได้
อ๋อ ฮัมขึ้นมา
เออ
แล้วก็ร้องได้ขึ้นมา
ห้ามขึ้นมา แล้วก็เลยเข้าห้องน้ำแอบร้องในห้องน้ำคนเดียวแต่ร้องเสียงเบาๆ
อืม อืม อา
ค่ะ
ร้องได้ว่ะ
กลับบ้านอะด้วยความ
อ้าว
เออ
กลับบ้านเราอะเนาะ
อืม
คือกรรมมันหมดตรงนั้นพอดี
ค่ะ
ค่ะ
กรรมที่ต้องชดใช้เรื่องเสียง
อืมค่ะ
อืม
หมดตรงนั้นพอดี
อืม
ค่ะ
มาถึงประเทศไทยหรือเสียงมาเลย
ทุกคนคะ คุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามพวกเราด้วยนะคะ